เป็นโชคดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้แล้ว ทางสำหรับเดินนี้มีอยู่สองแพร่ง คือทางเป็นวงกลมวนอยู่ในโลกนี้อย่างหนึ่ง และทางไม่เป็นวงกลมแต่เดินออกไปนอกโลกเสียได้นี้อีกอย่างหนึ่ง ที่ว่าเป็นวงกลมวัฏฏะในที่นี้กล่าวคือเราอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรืออยากเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเราก็ทำมันจนได้หรือจนเป็นอย่างนั้น ครั้นได้สิ่งนั้นหรือว่าเป็นอย่างนั้นแล้ว กิเลสหรือความอยากก็หาหยุดไม่ มันกลับแปรรูปไปเป็นความอยากได้หรืออยากเป็นอย่างอื่นต่อไป ตัวอย่างเช่น คนบางคนอุตส่าห์ประกอบอาชีพรับราชการมาจนแก่ อายุถึง 60 ปีก็ตาม เขาก็ยังไม่หมดความอยากมีอยากเป็น ยังอยากประกอบอาชีพอื่นต่อไปอีก แม้ว่าจะได้ความสะดวกสบายเป็นข้าราชการบำนาญ รับบำนาญเดือนหนึ่งตั้งหลายๆพันบาท ก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าเพียงพอสำหรับชีวิต ไม่เคยคิดถึงข้อที่ว่าจะทำอย่างไร เขาจึงจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าเงิน จะนำมาให้เขา คือไม่สนใจในการที่จะเดินไปถึงจุดสูงสุดของธรรมะหรือของชีวิต คงวนเวียนเป็นวงกลมอยู่ตรงที่อยากได้เงินแล้วก็ทำได้มา แล้วก็อยากอีก อยากแล้วก็ทำได้มาแล้วก็อยากอีก เป็นวงกลมจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ถูกจับใส่โลงไป เรียกการเดินทางของชีวิตแบบนั้นว่า
ที่นี่
เดินอยู่ในวัฏสงสาร
ถ้าเทียบกับ วัดไผ่ล้อมนี่การส่งเสริมการศึกษานี่
ส่วนการเดินทางอีกประเภทหนึ่งนั้น
วัดไผ่ล้อมดีกว่าไหม
ตรงกันข้าม
สุขติสถานนะ
คือไม่เป็นวงกลม
ไม่
มันเป็นการเดินทางที่ออกไปนอกวิสัยชาวโลก
พูดถึงว่าส่งเสริมการเรียนบาลีอะ
หรืออยู่เหนือโลกเรียกว่าเป็นการเดินทางดิ่งไป
ที่นี่กับวัดที่วัดหนองพี่น้องเผือก
ไม่ที่นี่ดีกว่าที่เพราะที่นี่เปิดเป็นสำนักอะไรเงี้ย
สู่นิพพาน เป็นการทำลายวงกลมนี้
แต่ที่นู่นยังไม่เปิดเป็นสำนัก
หรือว่าไม่ทำให้วงกลมเกิดขึ้น
ไม่ได้ที่ แต่ถ้าได้ อาชีพเยอะ
แค่ส่ง
ไม่ก่อให้เกิดวัฏสงสาร
ใช่แค่ส่ ง
ที่เดินทางไปวงกลมก็เพราะอยู่ในอำนาจของกิเลส
พระ ไปเรียนเฉยๆแต่ ยังไม่ถึงขั้นที่เหมือนที่นี่ครับที่นี่ยังดีกว่า
การทำลายวงกลมเสียได้จึงเป็นการทำลายกิเลส ฉะนั้นรวมความแล้วจึงมีทางสองแพร่ง เดินวนในโลกทางหนึ่งและเดินออกเหนือโลกนอกโลกอีกทางหนึ่ง
อย่างที่วัดไผ่ล้อมนะคือ คน
สำหรับผู้ที่จะสมัครเดินอยู่ในโลก
พระที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ข้างในท่านไม่ใช่สาย
ก็ยังต้องระมัดระวังเดินให้ดีๆ เพราะว่าตลอดเวลาที่เรายังออกไปจากโลกไม่ได้
บาลีนะ ของเรานี่เป็นสายบาลีไง
เราต้องระมัดระวังที่จะเดินให้ดีที่สุด
เรานี่ท่านพระเดชพระคุณท่านอย่างน้อยก็ได้ปทสามเลย
ให้อยู่ในสภาพที่เป็นทุกข์น้อยที่สุด
แล้วครูบาอาจารย์ที่มารองรับก็เยอะนะประโยค 8ประโยค 9ก็เยอะ
ท่านจึงมีระเบียบปฏิบัติหรือระเบียบเดินทางไว้อีกแบบหนึ่ง
ยังดีกว่านี้
สำหรับผู้ที่ยังอยาก
สำนักที่เจ้าอาวาสหรือว่า
อยู่ในโลกเรียกว่าโลกิยปฏิบัติ
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ได้จบบาลีมาเขาจะ
หรือโลกิยปฏิปทาได้แก่การปฏิบัติที่เป็นของคนธรรมดาสามัญ
ต่อต้าน บาลี ก็เหมือนอาจารย์บางรูปที่สอนเรานี่ที่ท่านไม่ได้เป็นปทอะไรเนี่ยท่านจะ
ที่เรียกว่าปุถุชนทั่วๆไป
ดูถูกปท
คำว่าปุถุชนนี้ไม่ได้หมายความว่าถึงชาวบ้านหรือฆราวาสอย่างเดียว
ถ้าไม่มีปัญหานี่ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีปัญหาอะไรนี่จะโดน
พงไพลิน
ครับ
มันจะไม่มีที่จบนะหนังสือทั้งเล่มนั่นนะหา
อ๋อ
วรรคให้มันลง
โอเคครับ
เอาบทไม่ได้ลูก
อย่างนั้นอย่างที่ว่าแม่ปู่สอนให้ฟังอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นระเบียบปฏิบัติหรือการเดินทางของปุถุชน จึงตั้งต้นขึ้นมาจากขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ขอจบด้วยการกล่าวคำกรหรือกันครับ
อันนั้นคือเขาไม่เอาเหรอไง
หมู่นกจ้องมองเท่าไหร่ไม่เห็นฟ้า ถึงฝูงปลาก็ไม่เห็นน้ำเย็นใส ไส้เดือนมองไม่เห็นดินที่กินไป หนอนก็ไม่มองเห็นคูถที่ดูดกิน คนทั่วไปก็ไม่มองเห็นโลก ต้องทุกข์โศกหงุดหงิดอยู่นิจสิน ส่วนชาวพุทธประยุกต์ธรรมตามระบิน เห็นหมดสิ้นทุกสิ่งตามจริงเอย เจริญพร
โยมเข้าใจว่าครับโยมเข้าใจคำว่าออกไปจากโลกนะหรือว่าพ้นจากโลกหรือหลุดจากโลกนะ ไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ <laughs> ไม่ได้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะโยมนะ เพราะถ้าต่อให้ตายไปจากโลกแต่ถ้ายังไม่เข้าใจโลกก็คือยังเป็นผู้วนเวียนอยู่ในโลกอยู่ดี แต่ท่านหมายความว่ารู้จักโลกรู้ว่าโลกนี้มันมีสองขั้วนะขั้วบวกกับขั้วลบ ไอ้ขั้วบวกก็คือนั่นแหละ อยากจะได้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 แล้วก็ อยากจะมี รื่นเริงอยู่ในความสุขแล้วก็อยู่กับ ยศอยู่กับสรรเสริญนะ แต่อีกขั้วหนึ่งก็คือมันขั้วลบ ด้านลบ มันเป็นลบมันเป็นของคู่กัน ได้มามันต้องเสียไป ใช่ไหมมียศมันก็ต้องสักวันหนึ่งยศมันก็ต้องเสื่อมต้องเสียเขาต้องปลดเราออกอ่ะ หมดหน้าที่อ่ะ วันนี้มีความสุขอ่ะ อีกนาทีข้างหน้ามันอาจจะเป็นทุกข์ก็ได้ คน โยมว่าเรามีเพื่อนอยู่3คน มันจะชมเราทั้ง3คนไหม <laughs> ใช่ไหม มันมี เพื่อนบางประเภทมันจะนินทาเราก็มีอ่ะคู่กันนะโยม เนี่ยโลกเป็นธรรมดาของมันอยู่เงี้ยเพราะนั้นคนเห็นโลกก็เห็นอย่างไงโยมเห็นทุกอย่างสักแต่ว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่าแล้วไม่ยึดติดไม่ลุ่มหลงในบวกแล้วก็ไม่หดหู่อยู่ในลบ แล้วพอเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเกิดขึ้นมองทุกอย่าง ตามที่ฐานพระเนี่ยเห็นไหมตถาตามันเป็นเช่นนั้นเองอย่างเงี้ย แล้วคนคนนั้นก็จะไม่ทุกข์ กับด้านลบแล้วก็จะไม่มัวเมากับด้านบวก นั่นแหละเขาเรียกว่าคนเหนือโลกคนอยู่พ้นโลกไม่ใช่ว่าคนตายไปจากโลก เอาต่อไปรูปที่3
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส ตลอดทั้งคณะครูอาจารย์ทุกรูป ธรรมสวัสดีเพื่อนๆพระนวกะทุกรูป และขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระเจตนัทฉายามหาคุโน ลำดับเลขที่ 21 จะได้มากล่าวสัมโมทนียกถาเนื่องในวันฉลองพระ หัวข้อเรื่องดับร้อน จากหนังสือธรรมะระงับดับร้อน ประเทศไทยนี่เป็นเมืองร้อน พออากาศร้อนกายมันก็ร้อน จิตใจคนเราก็ร้อนไปด้วย ความร้อนทางกายไม่แรง แก้ง่าย อาบน้ำ เปิดพัดลม ก็แก้ได้ ดีหน่อยก็ไปเปิดแอร์ แต่ร้อนใจนี่แก้ยาก ไม่รู้ใช้อะไรแก้ ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น ก็เกิดจากความร้อนใจ หรือความใจร้อน เมื่อพระพุทธเจ้าถูกเทวทัตกลิ้งหินเพื่อทำร้าย แต่ว่าหินไปชนต้นไม้แล้วสะเก็ดนิดหนึ่งมาโดนหน้าแข้ง เลือดซิบๆเท่านั้น แต่ว่าพระชีวกโกมารภัจก็โปะยาให้ ยานั้นมันเป็นยาแสบร้อน หมอกลับบ้านไปนอนไม่หลับ เพราะคิดว่ายาที่โปะให้มันร้อน พระองค์ท่านคงจะนอนไม่หลับ พอถึงเช้ามืด
ครับ
ก็เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยความเป็นห่วง
ถามนิดหน่อย
มาถึงก็กราบทูลถามว่าพระองค์บรรทมหลับสบายดีหรือไม่หรือเมื่อคืน
คืนถ้ามัน 13 ใช่ อาจารย์สมัครนี่ได้เลย
อาจารย์สมเกียรติแทน
นี้ พระองค์ตอบว่าเราคนหนึ่งที่บรรทมเรียบร้อย
เลิกกี่โมง
นอนสบายไม่มีปัญหาอะไร
40 6:40
40
หมอบอกว่าที่ทูลถามนี่ก็เพราะว่าความจริงทราบอยู่แล้ว
เฮ้ย ทุ่ม 40
ทุ่ม40
พระองค์ไม่มีปัญหาอะไร แต่ยาที่โปะให้มันร้อนมาก
ไม่เขาเลิกกับทุ่ม 40แล้วเราเริ่มแจก
ก็ใช่
พระองค์บอกว่าความร้อนในตถาคตไม่มี
ยังดี ผมว่าหลวงพ่อหน่อย
เราดับร้อนได้ตั้งแต่ตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพธิ์
20:15
พอได้ตรัสรู้แล้วความร้อนก็หายไป
ผมกินก๋วยเตี๋ยว
ความร้อนข้างในก็ไม่มีความร้อนข้างนอกก็ไม่มี
คือวันนี้ท่านไม่อยู่จริงๆวันนี้โยมเขานิมนต์มันเผาวันนี้ไง
อะไรมากระทบเราก็ไม่รู้สึกหนาว
โยมเขา
ไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกอะไร
นิมนต์ท่านวันนี้ ใช่ป่ะแต่พอดีวันนี้หลวงพ่อไปใต้ไง
เพราะไม่มีการปรุงแต่งในพระทัยของพระองค์
ท่านก็ต้องไปใช้แม่ชี
หมอได้ฟังเช่นนั้นก็คลายความกังวลได้
นั่นแหละ
ท่านไปใต้เหรอ
ความทุกข์ร้อนใคร
วันนี้ไงไปใต้แล้ว
ความทุกข์ความร้อน
ไปกี่วัน
น่าจะกลับค่ำๆผมก็เลยแจ็คพอตเลย
ใจเพราะพระองค์ไม่ได้ร้อน พระพุทธเจ้าไม่ร้อน พระอรหันต์ทั้งหลายก็ไม่ร้อน
แล้วก็ถวายท่าน
แล้วก็ไม่หนาว ไม่ยินดียินร้าย
200 โอ้
ไม่สุขแล้วก็ไม่ทุกข์
2,000
เป็นอย่างไร เป็นกลางๆไม่ถูกปรุงแต่ง
ท่านมีกับข้าวป่ะ
มีไม่เป็นไรจะตักไหมล่ะ
คือจิตที่ไม่ถูกปรุงแต่ง มันก็ไม่มีอะไร เราที่เป็นปุถุชนคนธรรมดานี้ยังถูกอะไรปรุงแต่งอยู่ ยินดียินร้าย มีโกรธ มีเกลียด มีพยาบาท มีอารมณ์ประเภทต่างๆเกิดขึ้นในใจก็แสดงว่าใจถูก
อาจารย์ท่านสอนอะไร
นะ
ปรุงแต่ง
อาจารย์ท่านสอนอะไร
ถูกป้ายสีคือมีอารมณ์มากระทบ
ไม่เป็นอยู่ฝ่ายอุปสมบทอะฝ่ายรับสมัคร
รูปเสียงกลิ่นรส
อ๋อฝ่ายรับสมัคร
สัมผัส
ตรงฝ่ายวิชาการฝ่าย
มากระทบประสาทตาหู
ท่านเรียน
เลขานุการ
จมูกลิ้นกายใจ
ท่านเรียนนักธรรมเอกแล้วท่านไม่เอาแล้ว
แล้วจิตใจก็มาปรุงแต่ง เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจ มีอวิชชาเป็นผู้นำ
ท่านเอาแค่นักธรรมเอกไง
ไม่มีปัญญาเป็นผู้นำ
ไม่เรียนบาลี
สภาพจิตใจแปลงไปตามสภาพ ประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวร้าย คนเราอยู่กันมากๆ มีเหตุจะกระทบกระทั่งกันได้เป็นธรรมดา ถ้าใจมันเย็นก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใจร้อนก็เกิดปัญหาขึ้น ตัวอย่างก็อย่างเวลาเราขับรถอยู่ดีๆ มีคนมาปาดหน้า จิตเราก็เร่าร้อน อยากด่า อยากบีบแตร นี่แหละใจมันร้อน ใจร้อนก็เป็นทุกข์ จะทำอย่างไร ไม่ให้ใจมันร้อน เราก็ต้องตั้งสติ ใช้ปัญญากำกับอย่าให้ใช้อารมณ์ ใช้แล้วอุบัติเหตุเกิดขึ้น เราก็เป็นทุกข์ เราก็ยิ่งทุกข์ขึ้น เราต้องทำให้ใจให้สงบ อย่าวู่วามใจร้อน เขาไม่ทำหน้าที่ของเขาก็ปล่อยเขาไป เราทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอแล้ว
พอแล้วมหาคุโนเจอเปิดไม่เจอก็ไม่เป็นไร
ถ้าเราทำใจอย่างนี้ได้ เราจะเป็นคนสุขคนหนึ่งในโลก อากาศจะร้อนจะเย็นอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราก็ไม่หวั่นไหว ไม่โยกโคลงไปตามอารมณ์นั้นๆ ใจเราคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง สุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีสติ ความสุข ความเจริญ เจริญพร